ไปไหนยามา
อะไรโอ้ยอย่าสุกตี ห่วย
เดี๋ยว
พ่อใหญ่
เดี๋ยว ไผสุกก่อน ถามก่อน
มันแลนไปพุ่น
ไผสุก คือว่าพ่อใหญ่อันนี้
ไม่เห็นติ
บัดที่นี่คือว่ามันบัดนี้
เออมันแลนไปพุ่น เออนั่นล่ะมันจะคว่ำกับเอิญมันหลวด
จะไปตรวจผู้นั้นผู้นี้แต่เจ้าของย้ำมาเองมันแหม่ เบสไปปิดประตูดูไป เบสไปปิดประตูมันเสียงดังญาติมันว่าไปเรื่องคนประชุมอยู่
ประชุมอยู่บักไก่
เออนั่นน่ะไปปิดแล้วๆอย่าขี้ข้าน ไป สุขทิพย์ <laughs> ไป
ได้
ไปปักหลาคนเก่ง ไปเถอะ
เดี๋ยวให้เพิ่ง
ยุง ไป ทุกคนได้มาอย่างคะ
เช็ดเสย
เสร็จเสียงได้เสียงเก่ง
เอ้ย
ไปไม่เบ็ดไปไม่เบ็ดยุ่งเขามาละเบ็ด ยุ่งเขา ขี้เกียจเบ็ด เอา คนอย่างจะมาปึกคักซะบอกจะตอบบอลไม่ปิดประตูว่าไม่ได้ออกไปข้างนอก เข้ามา
อย่าเอาอยู่น้ำมา
บ่แมนบ่มีหมูกัววังเวง
ปิดประตูก็ปิดถูกต้องแล้ว โอ้ยเบิ่งบอลกันดอก
เบียดนามสกุลยังคะ ชอบโพงามค่ะชอบใช้นามสกุลโพงามค่ะ
เห็นบ่
บ่เปลี่ยนเด้อ พวกนี้อย่าลืมไปอำเภอไปทำไมนะคะอำเภอไปได้บัตรประชาชนอีกรอบสองเถอะ ถ้าโควิดหายหนูจะไปขอนแก่นมาเลยค่ะ เฮียบ่ได้ปึกแต่ว่าเฮียคิดว่าท่าน พี่แนนอยู่กับคะ คืออย่างวะ
อยู่กับใครเขาที่ว่าสิ
พี่สายแนนน่ารักจังยุคโควิดว่าสันโบราณก้นเปล่าพิมพ์ไรคิดถึงพี่สายแนนจังเลยไปเปลี่ยนนามสกุลจาก นี่มันจะเปลี่ยนมากมั้งคะนี่เปลี่ยนดูจ้ะ โอ้ ผมเสียให้ ภาษาอันยี่ผมมาซื้อเนาะ ผมขาดเนาะ คิดถึงสายแนน พี่สายแนนเป็นคนจังหวัดไหนคะ พี่สายแนนเป็นคนจังหวัดขอนแก่นมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ ไม่ใช่เพื่อนหรอกค่ะแฟนชัวร์สัน บอกสิสกัดดาวรุ่งแห้งเด้อ สกัดดาวรุ่งในการที่แบบ ใครจะมาจีบก็ไม่ได้อะไรเงี้ย หนูยังไม่มีแฟนนะคะทุกคนหนูยังไม่มีแฟนสายแนนยังไม่มีแฟนนะคะ สโลแกนยังเหมือนเดิมค่ะนักร้องสาวผู้ไม่มีแฟนสายแนนโพงาม <coughs> ยังติดคอ
เจ็บคอวะ
ในอ้าปากที่หมอตรวจให้ เดี๋ยวหมอตรวจให้เอง พี่แนนเห็นเม้นหนูไหมเห็นค่ะข้างๆมีแกแอม ทำทาสวยนะ เหลือพี่ปอ สวัสดีค่ะเหลือพี่ปอ ว่าพี่โจมาแล้วออกกำลังกายค่ะ
ไปซักผ้ามา
<laughs> พี่สายอยู่กับใครบ้างคะตอนนี้อยู่กับน้องผัดไทยแล้วก็พี่เบสค่ะ บ่มีแฟนมีแต่หลัววะนะ อย่าว่า หาว่าเด้อ ตีปากเด้ หลัวจังไหนแต่ยังว่าคันมีคนมาจีบอยู่ ขันมีก็สิประกาศหรอกแม่น้อง สายแนนโงะบุตรดาใหญ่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  พี่สายแนนกินน้ำอะไรคะน้ำเปล่าค่ะแต่ว่าเติม คลอโรฟิลไปนิดนึง
เคอร์ฟิว
เอาง่ายๆนะคะ คือ หนูยังไม่มีแฟนค่ะและหนูยังไม่มีผัวด้วย ใครที่ว่าหนูมีผัวหนูยังไม่มีผัวซะหน่อย
ผู้ใดคือว่าบ่ม่วนแท้
จ้ะ ใครไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อย ได้ยินแม่ออนพูดว่ากำลังคุยหนูก็คุยกับทุกคนนั่นแหละ มีคนข้างๆมีคนข้างๆไง <laughs> แล้วจะมีลูกตอนไหนโอ้ทุกคนมันเป็นเรื่องของอนาคตหนูบอกไม่ได้หรอกเพราะว่าตอนนี้หนูทำงานหนูมีความสุขดีแล้วเพราะว่า ชีวิตหนูแฮปปี้ค่ะมีทุกคนที่รักแล้วก็หนูได้ทำงานในสิ่งที่หนูรักหนูได้ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กัลยาณมิตรใช่ไหมเขาเรียกกัลยาณมิตรที่ดี
ระยะนี้
กัลยาณมิตร ก็คือว่า มันทุกอย่างมันดีแล้วแหมบ่คันได้ต้องการอีหยัง ถ้าจะมีลูกก็คือต้องมีผัวก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีผัวก็เลยยังไม่มีลูก ก่อนที่จะมีผัวก็ต้องมีแฟนก่อนนะคะทุกคน
บอกเพิ่นว่าเอามื้ออื่นก็ได้เด้ซ้ำผัวสิว่า
พี่สายไม่มีแฟนไม่มีผัวพี่สายมีแต่คนคุย <laughs> คนคุย ก็เฮาแค่คนคุย ให้ทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิด นั่นรออะไรวะ แต่ว่าแหละ รักพี่สายนะมีแฟนแล้วพี่สายมีแฟนแล้ว <laughs> ทุกคนก็ชอบแซวไงเห็นแบบ ช่วงหลังอย่างเงี้ยก็มาออฟฟิศบ่อยหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็มีงานมีอะไรส่วนมากก็ได้ไปกับเบสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบมีงานมีหยัง น้ำกันดูสิแล้วก็เลยแบบได้ไปน้ำกัน ทุกคนก็เลยคิดว่าหนูมีแฟนทั้งที่แบบหนูยังไม่มีแฟนเลยอ่ะ ถือปิดกันโดยอัตโนมัติเลยอ่ะ ปิดกั้นอ่ะ
ดีแล้ว
ถามว่า
ดีแล้ว
<laughs>
เอียงเปียก
ตายหลุด
คิวหาย
คิวหายังไม่ได้เขียนอ่ะ เธอไม่ได้เขียนคิวเหมือนฉัน เฮียจีบไม่ติด เบสนี่เขาจะจีบหนูตั้งแต่
ไม่ต้องจีบครับทุกคนกับภาษาใช้ <coughs> ซื่อๆนี่กระติดแล้ว
เบสเขาอ่ะจะจีบหนูตั้งแต่เขาเข้ามาใหม่ๆมั้งเขาเห็นหนูแบบ ยางกายคือเขากับใจละลายแล้ว
วู้
ตอนนั้นหนูจะอวบๆนิดนึงค่ะทุกคนตอนนั้น
งามคักอ่ะเนาะโอ้ยทั้งขาวทั้งสูง
งามค่ะ ใช่ตอนนั้นหนู
สูงโปร่ง
ใช่ตอนนั้นหนูอวบๆใช่ไหมอวบๆแล้วก็ผมยาว
อุ้ย หน้าก็เรียวเรียวโอ้ยผมก็ยาวๆไม่
ผม พี่ผมก็ยาวๆตกเอวนี่เนาะตอนเรียนจบ
ขาก็เรียวๆปะเนี่ย
ตอนเรียนจบมาเนาะผมก็ยาวๆ
เออ เอ้ย
ขาแขนขาก็เลี้ยวยางกายยางสากเพิ่นแล้ว
เออ แล้ว
หลงมัก
ตดบาดนี่
ตดไปยังไม่ได้ตดไม่ได้ตดไอ้พี่เมาเหรียญนั่นซื้อนั่น วันนี้วันนี้เท่ายางกายแล้วเลยปืมเฮาแล้ว เพิ่นก็หอบเพิ่
เอาไป ไปถูก
นก็หอบเสือหอบผ้ามานอนอยู่ออฟฟิศแล้วมันเห็นเฮางามอ่ะมันอยากใกล้ชิดเฮาอ่ะเพิ่นอยากดีดกีตาร์ให้เฮาแล้ว พี่สายดูเขินหนูไม่ได้เขินแต่เขาเห็นหนูงามตอนนี้หุ่นอีหลีหนูไม่ได้ขีดตัว แกสิว่าเอาสาวนี่คืองามเหรอวะสินะ สายแนนทำจมูกไหมทำค่ะทั้งหน้าหนูทำแค่จมูกนี่แหละเพราะว่าหนูไม่กล้าทำมันอื่นหนูกลัวหน้าหนูเปลี่ยน ทำแค่จมูก เพิ่นก็ฮักเขาเสร็จแล้วยังก็สิฮักเขาบ่ฮักเด้อในยางไก่นี่ก็ นี่ก็ไผวะนั่นก็สิซื้อไหนแบบว่า ไผวะแบบถ้าใครเข้ามาในออฟฟิศใหม่ๆวันนั้นน่ะนันไป อะไรวะ ไปหาพี่สิงห์ เอายังพี่สิงห์เนี่ยจำไม่ได้เพราะว่าออฟฟิศอัน ออฟฟิศหลังเก่ามันอยู่ข้างบ้านกันกับพี่ออนบอนั่นก็จะไปกินตำบักหุ่งไปกินนั่นกินนี่อยู่บ้านพี่ออนดี บ้านนี่ ก็เลยเอาอย่างเนี่ยไปพี่สิงห์จำมาได้ก็เลยไปเห็นแก ก็เลยไปเห็นเรานั่นก็ไม่ได้อย่างแน่นั่นก็ธรรมดา นี่ก็ธรรมดาแต่ว่าเขาหนึ่งว่าธรรมดา เพราะ
พอรอ
ว่า แต่ว่าเธอน่ะอัน เธอมองฉัน แล้วเธอว่าฉันน่ารักฉันจำได้
นี่มั้งนี่
กับผมยาวเดี๋ยวใส่วิกดิ <laughs> ตาหักดีว่ะใส่วิกดินะเมื่อผมน้อง
อืม ใส่วี
<laughs> แต่งตัวเท่ดีว่ะ ก็นั่นไงเขาแอบปลื้มหนูตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะทุกคนแล้วทีนี้น่ะพ่อนั่นใส่ดีกีตาร์ให้เรานั่นเอาลงใน TikTok เนาะคนกับว่า คู่นี้เคมีเข้ากันนะเพื่อนก็ยิ้มปุยปุยเด้เพื่อนเพราะว่า พี่สิงห์อ่ะมีกฎไงแบบว่าถ้าสมมติว่าอัน บ่ให้มักกันแหม พี่สิงห์น่ะบ่ให้มักกันเลยแบบว่าค่ะมันเป็นกฎของค่ายเนี่ยคือแบบ ห้ามคบกันอะไรอย่างเงี้ยเขากับปืมเฮาแหละเขากับปืมเฮาเนาะเขาก็อยากคุยกับเฮาสินะแต่เขาก็แบบเกรงใจพี่สิงห์อีหยังประมาณนี้เขาก็เลยแบบ บ่กล้าที่จะคุยกับเฮาแต่นั่นรู้อยู่ว่า เพื่อนน่ะแอบปืมเฮาเพิ่นเห็นเฮาเจอแรกเพิ่นก็ว่าเฮาน่ารักอยู่แล้วเพิ่นเห็นเฮาอวบๆจักหน่อยแล้วก็ผมยาวๆตัวน้อยๆจังซี่นะ บัดที่นี่ บัดที่นี่ ก็เลยดีกีตาร์แล้วพี่เนี่ยช่วงเนี้ยเพิ่นก็เลยได้ใกล้ชิดเฮามากขึ้นนี่อย่างจังซี่นะตั้งแต่คนอันเพิ่นนั่นพากันจิ้นกันเนี่ยเพิ่นได้เฮ็ดงานกับเฮา มากขึ้นเนี่ยนะมันก็เริ่มดีใจ เพิ่นได้อยู่ใกล้ชิดเฮามากขึ้นตะกี้เพิ่นบ่ได้อยู่ใกล้ชิดเฮาแบบนี้เด้
เว้าเขาเจ้าของเบิ
อ๋อตะกี้เธอบ่ได้อยู่ใกล้บ่ค่อยได้อยู่ใกล้แน่นแบบนี้เพราะว่าตะกี้เพิ่นก็ต้องไปเฮ็ดงานของเพิ่นแม่นบ่คือแบบ
ดพี่น้อง บัดนี้อยู่ไกลบ่บัดนี้
นี่เด้อยู่ใกล้บ่หั่นอยู่ใกล้บ่นั่นน่ะเออเป็นนั่นเจ็บท้องมันเจ็บท้อง
อยู่ไกลบ่อยู่ไกลบ่
ตะกี้น่ะบ่ค่อยได้อยู่ใกล้เฮาเด้สมมุติว่า
เธอได้ยินเสียงกลอง
มีงานสายแน่นจังซี้บางเทื่อแน่นก็บ่ได้ไปกับเบสแหมเพราะว่ามีสองวงเนาะมีฮีทฮอยพร้อมมีหยังซี้นะแน่นก็ได้ไปนำฮีทฮอยแหน่จังซี้นะก็บ่ค่อยได้อยู่ใกล้กันบ่ค่อยได้เพราะบ่ได้ค่อยได้ไปงานนำกันเพราะเบสก็เป็นนักดนตรีแน่นก็เป็นนักร้องเนาะก็บ่ค่อยได้ไปไสนำกัน ก็เลยกลายเป็นแบบว่าบ่ค่อยได้ไปไสนำกันมันพอที่นี่มีกระแสคู่จิ้นมาเนี่ยมันก็เลยได้ไปนำกันดูย้อนว่า มีงานนำกันแน่
มักย่องมันติ <laughs> ย้อนว่ามักย่อง
<laughs> มีงานนำกันแน่อิหยังจั่งซี้นะแล้วก็ เฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังจั่งซี้นะเพราะช่วงหลังเบสก็ออกมาจากเป็นนักดนตรีเบสก็ต้อง
มาใส่แต่เฮาเฮ็ดเพลงให้ดีอยากไกลเฮาอยากอยู่นำเฮาสองต่อสอง ใส่แต่เฮาเฮ็ดให้ได้
เอาเถอะ
มาถามพร้อมมาว่างบ่ว่างเฮ็ดให้แหน่
อย่าว่าบ่ถามว่าว่างบ่ว่างถอมีแต่เพิ่นล่ะมาถามเฮาว่าใส่แน่ใส่แน่อยากเฮ็ดงานใส่แน่ นี่ล่ะค่ะสมมุติ
ใส่แหน่
ว่าแน่นน่ะบ่เฮ็ดอันแน่นบ่ไปร้องเพลงบ่ไป cover หรือบ่มีเพลงหยังส่งมาให้เพิ่นจังซี้เพิ่นก็จะ ใส่แน่ ใส่เฮาแน่
นักร้องขี้คร้าน
จังซี้แหม เพิ่นแล้วเพิ่นว่าเฮาขี้คร้านแต่จริงๆเพิ่นอยากทักมาบอกว่าเฮาเพิ่นอยากให้เฮาไปอัดเพลงนำเพิ่นอยากอยู่นำเฮา2 ต่อ 2
เว้ย
แม่นโพดเบียด
ตีแน่น
<laughs> อีหลีเบส
ตีแน่น ตี
เธอกล้าบอกว่าเธอบ่ปลื้มฉันเนาะ
โอ้ยเบิ่งเจ้าของเนี่ย
เอ้าเขาผู้ดีแหม โอ้ย
<laughs> บอกไม่รู้
เขาผู้ดีแหม
มา
มือแรกที่เบสดีดกีตาร์ให้แน่นน่ะน่าสิเป็น บักเตะ กลับมาตะลาวมื้อนั้นกลับมาตะลาว แล้วก็
เออ
บักเตะก็เลยอัน ใส่อันเธออันดีดเพลงอันลืมบ่ได้ก็ตายโลดนั่นเด้
เออเออเออ
เที่ยแรก ลืมบ่ได้ก็ตายโลดนั่นล่ะแกดีดกีตาร์นั่นเที่ยแรก แต่ว่าเที่ยแรกตอนแกเข้ามานั่นบ่รู้ว่าแกมาหยังแต่ว่าแกมองเฮาแล้วแก แบบว่าว้าว แกมองเฮาแล้วแกเห็นสายตาว้าวสินะ
โอ้ย มักงอ
เอาอีลีเบต อ๋อโทรศัพท์ฉันอยู่ตก ว้าว กินชาบูหมูทะ หาวแล้วเบ้านี่ก็มักหาวออกจมูก ขำหน้าพี่เบส <laughs> อีหลี เบสเนี่ยนะ มันว้าวเลยเนาะ บ่เคยเห็นตัวจริงเคยเห็นแต่ในเฟซเพิ่นว่า แล้วเพิ่นมาขอเป็นเพื่อนเฮาเด้
โอ้ก็ขอสุคนนั่นล่ะ
อุ้ยอุ้ยมีผีเสื้อพร้อม เฮ้ยเธอบ่ได้อันเขามาดูแหมบ่ได้เขามาโดนแหมมีผีเสื้อบินไปหน้าพร้อม
ใช่
กินคิงแรงมากค่ะเดี๋ยวนี้ นี่ดูมั่ง เนี่ย
มันผีเสื้อ
แมนอันนี้นกกระดาษนี่ <laughs> แล้วเธอกะแอดเฟซมาหาเฮา
โอ้ยก็แอดเบิร์ดสุคนนั่นล่ะค่ะนี้
ว่าแม่นเหรอ แอดแล้วเพิ่นมากล่าวว่าเฮาเด้
มารยาท มารดาษมารลาด
แอดละ แอดแล้วเพิ่นว่ากล่าวเอาเฮาเด้
เขาเรียกว่ามันราด
นอนกันเด้อพี่สายจ้านอนเลยจ้า สายอย่าเขินลูก ก็มักกันนั่นล่ะไม่หนูไม่ได้มักเขา พูดเองเขินเอง เฮ้ยนี่รองเท้าส้นสูงพร้อมที่ฉันเคยอยากได้ที่ฉันบอกให้เธอส่งให้ฉัน อ๋อ พูดเองเขินเอง เอ้าดูว่าวิลีแหมเขาชื่นชอบเขาแอบ
เขินหลาเขินละค่ะ
ปลื้มเฮา
เขินละค่ะ จะของกับมาเขาดีเลยละเขินเขิน
ฉันมักเธอตอนไหน
ทุกตอน
ฉันไม่ค่อยบอกเลยว่าฉันมัก
มันบ่จำเป็นต้องเว้าดอก
แต่เธอปลื้มฉันเธอว่าฉันน่ารักฉันจำได้
เว้าอยู่ไสบุ
สายแนนเห็นกันป่ะนี่เห็นหนูเห็นพี่เบลล่าอยู่สมไม่เห็นพี่เบลล่า น้องเริ่มเมื่อแน่ใจเราพูดเองมโนเก่งไม่ใช่มโนเก่งซะหน่อย ทุกคนรู้ไหมมันคือความจริงไม่ได้มโนเลย อีหลี ถามเขาเบิ่ง
โอ้ยเพิ่นก็สิ มีความคิดอยู่ดอก
แมนมันนี่ความคิด อ้าวทีมแนงกกหนึ่ง ทิงเบกกกสอง เห็นไหมพี่เบลล่ากดหนึ่ง โอ้ยกดสองคือหลายแต่ กดหนึ่งมีมือเดียวหนึ่ง เบียนใหม่นั่นอยู่กดสอง <laughs> เบ็ด เล่นเบลนางไปอายให้ไปห้องนึง
ปื๊ดกินจนเบิดอ่ะ
แปลแบบนี้มาสองขวดแปลไม่อายสองขวด
เออบอกเด็กหน่อยเอามาให้
บ่มีเด็กหน่อยหรอกไปเด็กเดินเด็กเดินของพี่ไปเร็ว
โอ้ย
มันเก่งแล้วเดี๋ยวพี่จะให้รางวัล
หอมแก้มก่อนมะ
เดี๋ยวพี่จะให้รางวัลหนูไปเร็วๆ
ว่ามือเปียกๆอย่ามาลูบมันเหนียว
ไปเร็วๆไปเอาไหมพี่เดี๋ยวพี่จะให้รางวัลหนูไป พี่จะให้
ว้าว
ไปเอาไป
อันที่ไหนเห็นบ่
เห็นไหมพี่จะให้รางวัลหนูไปเร็วๆ
มักมัน โอ้ย
ไปเร็วๆลูกไป
มักต่อยเฮานี้มักเฮานั่นนะ อย่ามาต่อยดู
ไป เร็วๆไปลูกไปมันเก่งมาเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆคนเดียวหาพี่
โอ้ย อย่ามาต่อยจับมือเอาดิจับมือเอาดิ
มือขึ้นนายแต่ไปเอาน้ำมา เบาดีแล้วหนึ่ง เบาดีแล้วสองได้ปั่นนี่
ดิกินเดี๋ยวนี้ตีเดี๋ยวนี้
กินแล้วนี่ครับหิวน้ำครับแล้ว
ดิกินเปียงโพด
ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้หนูอยู่ห้อง10แล้วน้ำมันอยู่ห้องหนึ่ง <laughs> ไหนอยู่ห้องหนึ่งไปเร็วนั่นสิเอียหรอก
เอ้ยบ่ไปดอกเดี๋ยวจังไป
เบนนั่นหิวน้ำ เร็วๆมาเอารางวัลหนึ่ง
มันบอกโจมาให้นะ
บอ นั่นก็ใส่น้องไปเร็วๆใส่เพื่อน
เออ
ไปเร็วๆน่ะทุกคนก็อยากรู้ว่ารางวัลคือหยังกันบ่ ต้องให้เขาไปเอาก่อนเขาจะสิรู้ว่ารางวัลคือหยัง ทุกคนสิรู้ว่ารางวัลคือหยังใส่เขาไปเอาเร็วๆทุกคนบอกให้แน่ๆ <laughs> ไปเร็วไปเอาน้ำมาเนี่ยครับเล่นถิ่มทุกคนบ่ได้เห็นมันตั้ง1,200เพิ่นอยู่บักหลายคนนี่1,200คันนั้นลุกไปมันก็บ่คือ เร็วมันบ่คือเด้นี่คันนั้นลุกไปอ่ะเพราะมันเป็นไรของแน่นนะหยิบถิ่มเพิ่นไปบ่ได้
ถือไปน้ำตัวเนาะ
ถือไปนั่นเลยนั่นเมื่อ เจ็บแขน เร็วเบนเจ็บแขน
โอ้ยมีแนวเปลี่ยนขึ้นมาทันที
แล้วไปนั่นเจ็บแขนนั่นหิวน้ำแห้งแล้วนั่นแค้นเอา นั่นแค้นแล้วนั่นสิตายแล้วเบน แต่เบนนั่นสิตายแล้วนี่
ใจขาดตรงนี้ กึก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 มันต้องขายปอด เอาตายก่อน
มาต้อง มาตายกับหิวน้ำ ไปยังมาหัวดีอยู่นี่ ไปเร็วๆครับ เร็วๆมากระดาษคนเก่ง น้องแนนลองบอกพี่เบสขาไปเอาน้ำให้
เออว่ามันมวนดู
น้องหน่อยให้ฉันสิจ๊ะ <laughs> พี่เบสค่ะ
ว่ามันมวนมันมวน
พี่เบสค่ะนั่นเหรอนั่นเบาแล้วมันก็บอกไป
ว่ามันมวนมันหวาน
พี่เบสค่ะ
ขาว
พี่เบสไปเอาน้ำให้แนนหน่อยค่ะเอาขวดเท่านี้2 ขวดนะคะ
จ้า
เร็วค่ะ
จ้า
เร็วนั่งฝ่าจะกลายเป็นนั่งไหลได้ป่ะ บอกยากไร
โอ้ฉี่คาน จะใส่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 
ไปเอาเถอะเล่นนิ้วหนามแห้งละ เร็วเร็วเร็วเบสเร็วเร็วคนนั
กินเปียง้โพด
น เร็วเอา2 ขวด เบสเร็วเร็วดู คือเขินแต่ว่าปะนั้นคือเขินมองได้คอยหิวน้ำ เบสค่ะ เบส
เรียกที่รักสิ
บอกเบลเองกันได้แล้วนะภาษาหนามีห้องหนึ่งสื่อ
ไปเอาไว้สัน
โหแมวเห็นเนี่ย แล้ว แม่จะบอกอยากดูนั่นเจ็บคอนั่นตรงนี้ดื่มนะมันเล่นเจ็บคอ ปอจิรวรรณขึ้นนั่นมาแต่จะ3 ทุ่มแล้วเดี๋ยวเนี่ยจะ3 ทุ่มแล้ว
3 ทุ่มมามากกัน ไปออกกำลังกายแล้วเด้อ โอ้หนามือนะ
ไป แม่นั่นสิครับโทรศัพท์มันสิตก
ลูกไปปวดหนามือตามือโอ้
คือสิมันแต่หนามือคือว่าหันไปทางบนนี่แลนมาทางนี้ขึ้นเลย
มันเซ่มันเซ่มันเซ่ นอนดึกนอนดึกตื่นเช้าปวดโอ้ยินยินยิน
เบิ่งปากอ่านปากของฉันนะ ตาแหล ไปเอามาเร็วๆโทรศัพท์นั้นจะตกความหมายนั้นจับโทรศัพท์ไว้ว่างั้นลืมเห็นมันจะเป็นหู้ไงเนี่ยนี่นะว่างไว้นี่เนี่ยแล้วมันเป็นหู้ตรงเนี้ยโทรศัพท์นั้นจะตก มาทุกคนใช้แนนฝอยอะไรเบสพังมันไม่อยู่ แนนจะพูดให้ฟังเร็วๆเอามาคนละหนึ่งคำถามด่วน ด่วนด่วนแสนมาก่อน ด่วนเร็วๆยุ่งตายซ้ำไม่ได้ตั้งใจเด้อ ยอมแฟนแหละสัน เบสเคยบอกรักไหมเบสไม่เคยบอกรักเลยค่ะ นั่นไงนั่นไงนี่คือคำถามบ่ พี่เบสมีแฟนยังพี่เบสมีแฟนยังหนูไม่รู้เพราะว่าหนูไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา เบสน่ารักไหมธรรมดาค่ะเบเบพี่แนนสูงเท่าไหร่159 160ค่ะ รักเฮียไหมไม่รักค่ะ พี่เบสเคยขอคบไหม <laughs> ไม่ค่ะ พี่เฮียโรแมนติกไหม ไม่ค่ะ เบส ใครงอนเก่งกว่ากันหนูไม่รู้อ่ะหนูไม่เคยเห็นเขางอน สเปคพี่สายแนนเป็นยังไงสเปคแนนเหรอสเปคแนนแนนเอาจริงนะสเปคหนูอ่ะหนูชอบคนตีตีสเปคแนนอ่ะคือแนนมาคนตีแต่ว่าไม่จริงค่ะมันมาแล้วทุกคนเบิดเวลาเก่งมากหนูเก่งมากแล้วนั่นหิวน้ำแห้งแล้วเปิดน้ำให้นั่นบอมมันเปิดไม่ได้เปิดเบสเปิดดีๆข่อยละหิวนอนแล้วล่ะ
ซ้อมก่อนบ่สั่นซ้อมได้ล่ะเจ้า
มันสิสอบมันใดมันบ่ได้มันต้องถ่าครบก่อน
มาละเยี่ยม
ใครป่วยทุกคนเห็นน้ำมันเป็นสีไงหนูหยดอันนี้ใส่
ตรงต่อเวลา
พวกเราต้องมาให้ตรงเวลานั่นเบสเปิดประตูอีกแล้วยุ่งสิเขานั่นตบตายสองตัวกันเนี่ยไปปิด
มันเขาหล่นมันก็ห่อนเนาะ
อู้ยมันสิกัดแน่นพอต้องตามมารางวัล
อย่างคือหัว
ไปปิดประตูแล้วไปปิดประตู
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็มาแล้ว
ไปปิดก่อนเบียดไปปิดยุ่งสิเขามันสิกัดแน่นเว้ยนั่นใส่ขาสั่น
คือมักใส่เลย
เนี่ยว่าเดี๋ยวใส่
มันเกิดมาใส่อีหลีเลยเนาะ
เร็วๆไปมันลืมแล้ว
รางวัลนี้
ตาดีแต่กูขึ้นนายแต่อันนี้ก็พิมพ์ข่อยอุตส่าห์ว่ามันลืมแล้วมันลืมแล้วรางวัลเต็มอากลากโยพิมพ์ไม่นะรางวัลคือเอาน้ำไปกินคนละขวด
บ่แมน
แมน
บ่แมน
แมน
สวัสดีค่ะ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
คนสวย
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
เรียกทีมมาเรามา
ทำไม
เลยเวลาไง
อ๋อผิดพลาดทั้งเทคนิคดินี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องไปกินยาแป๊บนึงนะ
ได้
เอาโจ
รอเลย
น้องไปกินยาก่อนแป๊บนึง
ทางนั้นเขาก็ไลฟ์เหมือนกัน
โจโจป่ะวู้ฮู้
มันไปแล้ว
เฮ้ยอย่าล่องหนน่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
น้องห่วงใส่ทิชชู่มันหาย
ไม่ใช่หรอกหนูทำหล่น
แล้วเดี๋ยวไปห้องแรกป่ะ
เหรอ
<laughs> มันไม่ได้ล่องหนเพิ่นปั่นประชุมน่ะไป
แล้ว
ทำประชุมแล้วหลักไปของแรกเลย
ไป
เออตกลงไปห้องไหน
ห้องแรกปะ
โอ้พอนะ
ทุกคนไปแล้ว มาซ้อมก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เออเย็น
ไปแล้วจ้าบ๊ายบายไปซ้อมก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันวันที่2นะคะ
ไม่บอกว่า
บ่ายดีวันที่2 ไปห้อง1ค่ะเพราะว่า
ไปห้อง ไปห้องแรกกันแหละ
ห้องแรกเหรอคะ
ห้อง เอ้าทำไมเออล่ะลูก
อยู่โดน
เออมันเลยไม่อยู่คนกันแล้วเออมันเลย
อยู่ขอนแก่นโดน
บ๊ายบายค่ะ